สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่มีชื่อว่า Good Cut ใครที่อยากเล่นนะคะ ลิงก์การสมัครน่าจะมีนะ เดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิป พอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จกดติดตั้งเสร็จกดเปิด เดี๋ยวเขาจะให้เราทำการล็อกอิน ในการล็อกอินหรือการเข้าระบบของแอป สามารถล็อกอินได้ด้วยบัญชี Facebook แล้วก็บัญชี Google เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง พอเราล็อกอินเสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ อันเนี้ยก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเหมือนกัน โอเค เมนูของแอป กล่อง เดี๋ยวมาไล่ดูทีละอันละกัน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า มันก็เพิ่งดาวน์โหลดมา อ๋อ อันนี้จะเป็นการหมุนวงล้อ การสปิน อ่ะ ปิดก่อน ออกก่อน แล้วก็กล่องที่2จะเป็น congratulation เล่น 20 นาที 6 ไอเทม อ่ะ อันนี้ขออนุญาตปิด อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ เล่นต่อไป กล่องที่3 กล่องที่3ก็จะเป็นภารกิจประจำวัน เขาจะมีภารกิจของ VIP ให้ ซึ่งเราเพิ่งเริ่มเล่นนะ เราก็จะเป็น VIP 1 แล้วเขาก็จะมีการอัพเป็น VIP 2 3 4 5 ประมาณนี้ ส่วนรูปคนตรงนี้ คนตรงนี้จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญ คือถ้าเราสมัครต่อจากลิงก์ มีลิงก์ละ ถ้าเรากดต่อจากลิงก์ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะคะ เดี๋ยวเขาจะผูกเองอัตโนมัติ ส่วนด้านล่าง เมนูด้านล่างก็จะเป็นภารกิจประจำวัน เขาจะมีภารกิจประจำวันต่างๆให้เราทำ แล้วก็ความสำเร็จ อันนี้ความสำเร็จ ถ้าเราทำภารกิจอันนี้เสร็จเราก็จะได้รับดาวหรือได้รับคะแนนเหมือนกัน ส่วนเมนูถัดไปก็คือเชิญ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ เล่นเกม มาเล่นเกม Good Cut เขาให้เราตัดกระดาษเหรอ ตัดกระดาษแล้วปล่อยให้กระดาษที่ตกลงมาโดนลูกกวาด โอเค กดตรงนี้ ถ้าเล่นไม่เป็นนะคะ แอปไหนที่เรายังเล่นไม่เป็น เขาจะมีมือชี้บอกประมาณแบบนี้ ไม่ได้ เราจะต้องตัดกระดาษให้โดนลูกกวาด หล่น นี่มันจะหล่นได้ไงวะ ไม่ได้ละ โอ้ย จบ จบเลย อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง นี่ ประมาณนี้ นี่ อ่ะ แล้วเราก็เล่นต่อไป ก็จะเล่นไม่ยากนะ ไม่ยากประมาณนี้ ก็ลองฝึกปือไปเรื่อยๆ ลองเล่นไปเรื่อยๆ ค่ะ เราอาจจะเข้าใจมากขึ้น ส่วนข้างบน เมนูข้างบน 2 อันนี้ ทำไมเป็นอันนี้ล่ะ นี่เนี่ยสองอันนี้ เพชรก็คือเราจะใช้เพชรในการถอนเงิน ซึ่งการถอนเงินของแอป เข้าใจว่าน่าจะถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาทนะคะ 10 บาท ใช่ ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็ต้องสะสมเพชรให้ได้สัก 10 บาท ยอดเงินของเราจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราค่อยมากดถอน ส่วนสายฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นพลังงานหรือจะเป็นเขาเรียกอะไร ตัวสำหรับเล่น ถ้าพลังงานเราหมดหรือสายฟ้าเราหมดเราไม่สามารถเล่นได้นะจ๊ะ ก็ ประมาณนี้สำหรับเมนูต่างๆของแอป คิดว่า น่าจะไม่ยาก อันนี้จะเป็นการถอน 400 เฮ้ พี่ว่ามันไม่ได้นะ ตรงนี้พี่ว่ามันน่าจะยากเกินไป เนี่ย ตรงนี้น่าจะยากเกินไป ก็เล่นไป เล่นแล้วก็สะสมเพชร แล้วก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทเข้า wallet เดี๋ยวขอสะสมยอดอีกสักพักหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปสอนการถอนนะคะ ถ้ามันมียอดเงินพอที่จะถอน เดี๋ยวจะมาทำ มาถอนให้ดู นะ มาถอนให้ดูว่าเขาถอนกันยังไง ก็คลิปนี้เอาแค่วิธีการเล่นแล้วก็เมนูต่างๆของแอปไปละกัน คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าขอสะสมให้ได้สัก 10 บาทก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะจ๊ะ